ไม่เห็นต้องตกใจเลยเที่ยวประเทศไทย วัฒไทยวัฒนธรรมไทย
뭐 무슨 말인 데?
ไม่ต้องตกใจ 어 놀라지 말라고 หอยหลอดหอยแครงค่ะ
ช่วยด้วย
หอยหลอดไม่มีหรอคะ
ช่วยด้วยค่ะ
เอาหอยตัวโบโบเลย
아무거나 해 그냥. 뭐 있는데?
เอาหอยเชลล์ค่ะ แล้วก็หอยนางรมค่ะ อะไรนะคะ สดค่ะ หนึ่งสามสามสามตัวคือสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ เอ๊ะ โอเค
그 라 뭐 했어?
แล้วก็ ตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว แล้วก็
뭐 했어?
แล้วก็หอยหวานแล้วก็พอก่อนค่ะ น้ำ또 뭐 뭐 뭐 그냥 조개 다 시켰고 뭐 제로 콜라 시켜줘?
어, 제로콜라.
มีโค้กซีโร่ป่ะ โค้กธรรมดา그냥 제로는 없어
아, 그래?
โอเคงั้นเอาโค้กธรรมดา
아, 그냥 다 넣 었어?
น้ำแข็งสองค่ะ น้ำแข็งสองสองแก้วค่ะ โค้กอันเดียวก็ได้ค่ะ ส้มตำ먹을 거야
아, 아, 그냥 뭐, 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 그냥 마시는 거.
일 단 조개부터 먹, 조개 만 먹 자.
두 개, 두 개, 오 케이, 두 개.
โอเคเอาเท่านี้ก่อน เป็นยังไงบ้างซองวอน สวยไหม หอยสวยไหม
ไม่สวย
ถูกใจไหม
ไม่ถูกใจ โนแตงโม
너 여기 앉아. 빨리 여기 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 앉아. 빨 리 여 기 여 기 앉아.
여 기 앉 으라 고?
이 이 여기.
여기 앉으라고?
어 여기 ซองวอน อุ้ยสาวๆลุมล้อมน่ารักจังเลยซองวอน ซองโอป้าโอป้า ทำไมเงียบเลยล่ะซองวอนไหนบอกว่าอยากทัวร์แตงโมไง นี่ไงแตงโม World Tour ไงมาแล้วไงซองวอนไม่ชอบหรอ ชอบไหม
땡모가 이렇게 몸이 좋냐고 다.
<laughs> ซอง ซองวอน
와이
ชอบไหม
마이차
ทำไมไม่ชอบ
마이차 땡모
ชอบแตงโมไม่ใช่หรอทำไมบอกไม่ชอบแตงโมล่ะ
마이차 땡모 ช่วยด้วยค่ะ
ทำไมถึงไม่ชอบแตงโม
Go home. เร็วเร็ว go home.
다시 일로 와. 다시 일로 와. 아닌가 내가 이쪽으로 가야겠어. 아니야, 너가 이쪽. 아, 아니, 아니.
아, 진짜 왜 이래?
나를 속였어. 뭐야? 어,
นางบอกว่านางโดนหลอกเราไม่ได้หลอกเราก็เราก็บอกตั้งแต่แรกว่าเราจะมาสถานีมีหอยไม่เคยหลอกไม่เคยโกหก
여러분들은 나를 속였어 했어?
อ๋อ
여러분들은 나를 속였, 속였다고 얘기해 줬어?
เขาถามว่าทำไมทุกคนไปหลอกเขาครับไม่เคยหลอกเนาะใช่ไหมทุกคนเราคุยกันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเราจะมาสถานีมีหอยเอ็นดูอร่อยแน่ๆหอยอร่อยแน่ๆเว้ยชอบอ่ะเมื่อกี้ใครอัดคลิปตอน first impression ของซองวอนได้รบกวนลงเยอะๆสนุกไหมสนุกไหม
나 꿀러, 나 꿀러,
ไม่น่ากลัวสวย
나 꿀 러, 나 꿀 러.
ไม่น่ากลัวสวยกินแตงโมไงแตงโม
땡땡모.
เหนื่อยตั้งแต่กับหมาแล้วก็มาเหนื่อยซองวอนทุกคนเรียกว่าโอป้า
너,
ตอปิโนแตงโมไง you like แตงโมไทยแลนด์แตงโมแม่วาย
아, 무서워. 이제 송크란도 무서워질 것 같아.
นางบอกว่าไม่กล้าเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยแล้วทำยังไงดีมาไม่ทันมีคนอัดไหมนั่นน่ะสิพี่ๆใครอัดให้หนูบ้างอย่าลืมกำไรกับแท่งไฟให้แพรด้วยนะได้กินหอยแล้วรู้เรื่องเลย
집에 가고 싶어.
อยากกลับบ้าน
약가방,
อยากกลับบ้าน
약가반, 반,
บ้าน
방,
อืมบ้าน
약가 방, 약가방.
หอยอร่อยหอยร้านนี้อร่อย여기 진짜 진짜 맛집이야. 진짜 진짜 조개 맛집이 야.
근 데 남자들은 왜 그래?
응?
남자들은 게이야?
뭐라고?
게이야?
아니, 다 찐 남자들이야.
아, 진짜 컨셉이야?
ผู้ชายจริงๆผู้ชายจริงๆ맞아 맞 아
아, 진짜 찡 찡 컨 셉이네.
맞아 맞아 ลงคลิปแล้วด้วยเหรอ 아이고 감사합니다. 아까
디톡.
이거
와, 태국이에요, 지금?
พอดีว่าเมื่อกี้เขามาเป็นเราเยอะมากปกติแพรไม่ตั้งใจจะ พี เคตอนกินข้าวโว้
오,꿀.
Are you in Thailand?
태국 태국 굴이에요. 태국 굴.
저 태국 갔다 왔어요.
어 그래요? 사월에 또 안 와요?
사월 말고 오월 달에 가서 에프유랑 지금 녹음하러 가가지고.
아, 아이고. 잘 안 들리지?
아,
<laughs> 죄송해요.
바 람 때문 에 되 겠나?
우 리 밖 에 밖, 밖이라서 잘 안 들려요.
네네 네네.
ลง ใช่ อันนี้เราได้หอยหอยนางรมอะหอยนางรม굴 굴 ขอโทษทีค่ะ พอดีไม่ได้ตั้งใจจะรับคุณเคแต่ว่าเมื่อกี้โอป้าลองเขามาเปย์เราไว้เยอะมากก็เลยรับเขา
That looks so yummy, I swear.
여기 재영님 꼭 여기 오세요.
자, 태국 오 면 여 기 오세요.
좋습니 다.
สถานีมีหอย
어, 어,
라는 그 식당이에요. สถานีมีหอย 조개 맛있는 곳.
깜짝 놀랐어요.
오,
มีใครอยากจะ มีใครอยากอันนี้ 이거 좀 기다리고 그리고 이거 시
That looks so good. That looks so
seafood 소스
Seafood.
seafood 소스 มาเลยพี่พี่ดีน่ารัก จะกินแล้วเหรอซองวันใจเย็นๆ
Right, I want that.
ให้ นางเราจะชิม
I want that.
ซอสซีฟู้ด
다 먹어 봐.
All right, I'm going to Thailand now. Everybody, let's go! Come on, I'm going to Thailand.
พี่เต้นกี่โมงนะคะ
I'm going to Thailand. Everybody, let's go. I'm going up.
อีกประมาณสามนาที อีกประมาณสามนาทีกำลังจะเต้นค่ะพี่พี่ใจเย็นๆอีกสามนาทีเต้นอีกสามนาทีเต้น แต่เราจะไม่บอกซองวอน
아, 폴로어
เราจะไม่บอกซองวอนเดี๋ยวซองวอนจะได้ติดต่อได้นะคะ
Wow,
อีกสามนาทีเต้นนะคะอ่ากุ้งมากุ้งมานี่ หอย แครงมาแล้วหอยแครงมาแล้วรออัครเดชเต้นอ้าวกินก่อน
that looks so good.
กินก่อนจะได้มีแรงเต้นนะจ๊ะอัครเดชกินก่อน
어,
จะได้มีแรงเต้น
No, I just moved one step. Oh my God, I'm so